สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นมผึ้งเนเจอร์คิงเข้านะคะ ก็เป็นกระปุกเล็กนะคะ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เม็ดนะคะ นี่นะคะ <coughs> สินค้าของเรานะคะ มีพร้อมจัดส่งนะคะ หมดอายุ สองพันยี่สิบสาม นะคะ อยู่ได้ สาม ปีนะคะ ฉลากของเรานะคะ เป็นฉลากรุ่นใหม่นะคะ มี คิว อาร์ Code สามารถตรวจสอบของแท้ได้แล้วนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ คือ คิว อาร์ Code นะคะ ถ้าใครกลัวของปลอมนะคะ กลัวซื้อ ซื้อแล้วไม่มั่นใจกลัวของปลอมนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ถ้าซื้อกับพิมพลอยนะคะ คุณลูกค้าสามารถสแกนตรวจสอบสินค้า เป็นของแท้ได้เองเลยนะคะ นี่นะคะ ทุกกระปุกนะคะ มีรหัสของนมผึ้งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ควรสแกน คิว อาร์ Code ตรวจสอบของแท้ก่อนทานทุกครั้งนะคะ นี่ ของเข้าแล้วจ้า สินค้ามีพร้อมจัดส่งนะคะ ไม่ได้โพสต์ลงรูปเฉยๆอย่างเดียวนะคะ แต่สินค้าเรามีพร้อมจัดส่งนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เราการันตีนะคะ สินค้าของเราเป็นของแท้แน่นอน มี คิว อาร์ Code ตรวจสอบทุกกระปุกนะคะ เพราะฉะนั้นสบายใจหายห่วงได้เลยค่ะ คุณได้นมผึ้งของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ